วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานธงประจำรุ่น ลูกเสือชาวบ้านของอำเภอต่างๆ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รุ่น ณ อำเภอเมืองกำแพงเพชร และทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งราษฎรบ้านกิโลสอง บ้านกิโลสาม บ้านกิโลหก และบ้านใกล้เคียงในเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชร ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน ให้ทรงช่วยเหลือจัดหาน้ำให้ราษฎร เพื่อใช้ในการเพาะปลูก และการอุปโภคบริโภคได้ตลอดปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการชลประทาน เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎร บริเวณหมู่บ้านดังกล่าว และพระราชทานแนวทางในการพิจารณาวางโครงการ ให้กรมชลประทานใช้ประกอบการพิจารณาด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานั้นเสด็จกำแพงเพชรสามครั้งนะครับ ครั้งนี้เราจะนำเสนอครั้งที่สามนะฮะ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้าน ให้อำเภอต่างๆนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ด รุ่นณอำเภอเมืองกำแพงเพชรของเรา แล้วก็เสด็จเยี่ยมราษฎรที่มาเข้าเฝ้าบริเวณนั้น ในวันนั้นเองฮะราษฎรบ้านกิโลสองกิโลสามนะครับกิโลหก บ้านใกล้เคียงนั้นได้ กลับบังคมทูลขอพระราชทานให้ช่วยเหลือเรื่องของน้ำนะครับทำให้เกิดโครงการท่อทองแดงที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะเกิดขึ้น เราได้พยายามหารูปภาพเรื่องราวเหล่านี้นะครับ หาแทบไม่ได้นะครับ ผลสุดท้ายนะครับ เราได้จากโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม อาจารย์เสริมอุดมทอง ได้ถ่ายทำไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี่ครับ เป็นภาพที่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นเสด็จกำแพงเพชรโดยละเอียดเลยครับ ซึ่งผมอยากจะให้ท่านได้ชมว่า ทุกอิริยาบถนั้นงดงามแค่ไหนและมี มีบุญคุณต่อชาวกำแพงเพชรเพียงใดนะครับ ขอเชิญท่านชมภาพยนตร์ชุดที่ โรงเรียนกำแพงเพชรมอบให้กับเราครับ
ธัญญาเลี้ยงเหล่า ประชาไพรฟ้านาใส ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน พระนวมินทรมหาราชพ่อไทย ทรงเป็นพลังนำชาติก้าวไป พระทรงงานหนักเพียงไหนลูกได้เห็น หยาดสายพระเสโทพ่อสยาม หยดซึมให้เขตข้ามไทยชื่นเย็น องค์ภูมิพลเอกองค์มหาราเชนพระทรงเป็น พลังแห่งแผ่นดินไทย องค์ภูมิพลเอกองค์มหาราเชนพระทรงเป็น พลังแห่งแผ่นดินไทย
บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไกรภูมิพลมหาราชา
ห้าองค์สุริสีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
เพื่อพี่น้องประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝนดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานเนาหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแพรวพิพัฒน์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ห้าองค์สุริสีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
สุขีดลประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานเนาหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแพรวพิพัฒน์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชะบารมี ลือนาม ปกเขตข้ามทั่วไทยร่มเย็น
หนึ่งในรัฐนักพัฒนา
หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น
หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรงบำเพ็ญ
ดับลำเค็ญของปวงประชา
องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสต
ที่ครองราชนานเนาในลา
ทรงเป็นเอกองค์ ในพระสุธา
เลิศก้องฟ้าพระบารมี อนันต์
หนึ่งในแสนมิแม้นมีปาน
หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบทาน
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น
มหาราชันองค์ภูมิพล
องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์
ที่ครองราชนานเนา ในลา
ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธา
คือกองฟ้าพระบารมีอนันต์
หนึ่งในแสนมีแมนมีปาน
หนึ่งในล้านมีเทียมเทียบทัน
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น
มหาราชัน
มหาราชัน
ภาพยนตร์ชุดนี้เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์จริงๆนะครับท่านสังเกตดูนะครับว่าใครเป็นใครนะฮะในช่วงเวลาที่เกือบสามสิบปีที่ผ่านมานะฮะว่างดงามสักแค่ไหน นับว่าเป็นบุญของแผ่นดินนะครับที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเสด็จกำแพงเพชรสามครั้ง และที่เรานำเสนอมาครบทั้งสามครั้งแล้ว ในโอกาสที่ครองศิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับเราจึงได้นำเสนอเรื่องเหล่านี้ ซึ่ง ชาวกำแพงเพชรถือว่าทุกพระบาทที่พระองค์ประทับไว้ที่กำแพงเพชรนั้นคือความทรงจำของเราไม่รู้ลืม สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็เพราะพระบารมี
ราชาเป็นทั้งมิ่งและขวัญ ข้าอภิวัน บังคมหวังชมศักดิ์ศรี พระคืนมาเหล่าปวงประชาภักดี พระปิ่นโมลีอยู่เป็นสี พระไทย ราชา เป็นสง่าแห่งแคว้น อยู่เป็นขวัญแดนโพทองของปวงประชา